กลับร้านลงน้ำแข็งเสร็จหาซ่าลงมาเลย
วันนี้ฝนตกนะ
ถ้าไม่ลงน้ำแข็งนะ
สังเกตว่าจาก พื้นถนนนี่เปียกชุ่มเลยนะครับ โอเคผมกำลังจะไปทำงานนะสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NickPissanu วันนี้เป็นวันพุธที่ ยี่สิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผมกำลังจะไปทำงานและ รถเยอะมาก นะครับ ยี่สิบ วินาที สิบหก วินาที อ่ะเรื่องเล่าบนหลังรถเล่าต่อไป พื้นถนนเปียกเช่นนี้เพื่อนๆอย่าได้ไว้ใจอะไรมากเลยนะครับ อย่าไว้ใจแม้กระทั่งรถของตัวเองว่ารถตัวเองจะ สามารถ ยึดเกาะได้อย่างดีเยี่ยม ผมรู้นะว่าเพื่อนๆมีมีรถหลายคันที่อาจจะมีประสิทธิภาพการยึดเกาะถนนที่สูง แต่อย่างไรก็ตามนะครับเพื่อความไม่ประมาท อย่าไว้ใจมันมากนะครับ ถ้าเราไม่ไว้ใจแล้วเราทำอะไรต่อได้ เราก็ต้องระวังนะครับระวังระวังให้มากขึ้น เพิ่มความระมัดระวังจากที่มีอยู่ ถึงแม้ว่ามันจะเริ่มแห้งแบบนี้ก็ขอให้ระวังนะครับอาจจะมีอะไรที่มันลื่นอยู่ก็ได้ พ้นจากสะพานเมื่อสักครู่นี้กำคัดไหลเลยนะครับถ้าถ้าท่านรถเสียงดังนะ ทรงพระเจริญทรงพระเจริญ ผมจะท่องแบบนี้เสมอไม่ใช่ท่องสิ ถวายพระพรนะครับเช่นนี้เสมอทุกครั้งที่ขับรถผ่าน พระราชวังสุโขทัย เอาล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับไปนะขอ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 บคุณครับ <laughs> ต้องยกมือให้ พี่คนขับรถเมล์เขาเห็นด้วยนะครับเพราะว่ารถใหญ่เขาอาจจะ เป็นมุมอับอะไรแบบนั้นนะถึงแม้ว่าจะมีรถ โตโยต้าแคมรี่คันนี้เลี้ยวซ้ายมาเหมือนกันก็ตาม สำหรับวันนี้เรื่องของ สภาพอากาศและสภาพการจราจรถือว่าไม่ได้โชคร้ายสำหรับผมเสมอไปแม้จะมีฝนตกอยู่ แต่ว่า มันตก ไม่นานมันก็หยุดนะครับ หลังจากนั้นผมออกมาทำงานตามปกติ หมายความว่าผมขับขี่เนี่ย ไม่โดนฝนนะครับโดนเปาะๆแปะๆเล็กๆน้อยๆ ไม่ได้โดนฝนกระหน่ำเหมือนอ๋อผู้สาว เหมือนเอ่อ หลายๆท่านที่ออกมาจากบ้านขับรถจักรยานยนต์ออกมาเดินหรือว่าจะขี่จักรยาน ก็ตามก็จะเจอฝนนะครับที่โหมกระหน่ำมาถือว่าตกหนักมากเลยนะช่วงเช้านี่นะครับ ผมเชื่อว่ามีหลายแห่งคงจะ เปียก จนถึงขั้นท่วมเลยคิดคิดว่ามีคิดว่ามีนะครับเพราะว่าหลายจุดมีการก่อสร้าง ผมไม่รู้ทำไมนะครับเท่าที่สังเกตมาจุดไหนก็ตามที่ก่อสร้างนี่มักจะมีน้ำขังน้ำท่วมเสมอ ไม่รู้ว่าเหตุผลมันคืออะไรนะครับแต่เห็นแบบนั้นจริงๆเรื่องเล่าบนหลังรถวันนี้ เราเออเล่าถึงสภาพอากาศนะครับหลักๆเลย ก็จะเป็นเหตุการณ์บนท้องถนนนี่แหละนะ นะมีคนข้ามไหมเนี่ยจอดยาวนะครับ เขาจอดถูกต้องนะครับจอดหลังทางม้าลายและจุดที่จัดที่ถัดจากทางม้าลายคือ จุดห้ามจอดนะครับนี่จะเป็นเส้นสีเหลือง เป็นกากบาท เป็นสี่เหลี่ยมอาจจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าหรือจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่าจุดไหนบ้างที่เขาห้ามจอด และมีพื้นที่แค่ไหนนะครับ วันนี้อากาศถือว่า ไม่ร้อนเลยนะ จะมีแค่ช่วง ด้านเท้าของผมที่ยังคงมีลมอุ่นๆ จากเครื่องยนต์สี่สูบเรียงตัวร้อน แผ่ซ่านออกมาทำให้ผมรู้สึกอุ่นที่เท้า นี่คือข้อดีของ เครื่องยนต์ที่มีความร้อนสูงร้อนกว่ารถเวสป้าที่ผ่านไปเมื่อสักครู่นี้แน่นอนนะครับ มันเหมาะจริงๆเลยกับการขับขี่ท่องเที่ยวหรือเดินทางไกลฤดูหนาวหรือว่า ฝนเปียกอะไรแบบนั้นนะครับ traction control ผมเปิดอยู่ที่สามนะครับ อีกอย่างหนึ่ง เหตุผลหนึ่งที่ผมเปิด traction control สามคือ ผมไม่ต้องการให้ล้อตะกุยนะครับ มันจริงอยู่นะครับที่ว่า ประโยชน์หรือว่าจุดประสงค์ของ traction control เนี่ยกันล้อ slick กันล้อลื่นเวลาเราเปิดคันเร่งที่มันแรงเกินไปเนี่ย เมื่อล้อมันลื่นหมุนตะกุย slick โอกาสที่จะทำให้ รถของเรานี่พลิกล้มได้นะครับ แต่ว่าเหตุผลที่สองที่ผมเปิด traction control ระดับสุดแบบนี้เลยคือ ถนอมยาง แล้วมันถนอมตรงไหนล่ะการที่ล้อตะกุยการที่ล้อ slick มันเป็นการเสียดสีกับพื้นอย่างมาก ไป จอดทำอะไรล่ะนะ อารถเสียเหรอ หลับเลย หรือยังไงผมไม่รู้นะครับ ชาวบ้านชาวช่องเขาไปกันถึงไหนแล้ว ผมไม่ทันดูคนขับนะครับแต่เหมือนคนขับจะชะโงกไปที่กระจกหลังขวา ตรงนี้ผมจะตรงไป ถึงแม้ว่าผมอยากจะเลี้ยวซ้ายก็ตามนะครับ แต่ว่าขอตรงไปก่อน ผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะเลี้ยวดีหรือเปล่านะ <laughs> ถึงแม้จะขับมาตรงนี้ก็ตาม มันถึงตรงนี้แล้วสิบหกวินาทีผมคิดว่าผมตรงดีกว่านะครับ หลายครั้งที่ผมคิดว่าผมจะเลี้ยวซ้ายสมมุตินะอ๋อรถไฟเหรอมีหน้าละเขาจอดกัน หลายครั้งเลย ผมจะเลี้ยวซ้ายตัวอย่างนะตัวอย่างแต่ผมตัดสินใจ ตรงหรืออาจจะเลี้ยวขวาก็ได้ บางทีความคิดผมมันไม่แน่นอนเหมือนกันนะ <laughs> บางทีบางอย่างผมตัดสินใจไปโดยที่ไม่มีเหตุผลก็มี เพื่อนๆรู้ไหมว่าผมชอบบรรยากาศแบบนี้การขับรถ รถจักรยานยนต์ตัวผมสัมผัสกับอากาศเย็นๆชื้นๆ มีคนข้ามไหมอารถเมล์เลื่อนไม่มี เราต้องระวังนะครับ โดยเฉพาะทางม้าลาย มันชื่อทางม้าลายนะ แต่ส่วนใหญ่แล้วผมจะเรียกว่าทางคนข้ามนะครับ เคยมีความคิดเห็นใน YouTube นะครับเขาถามว่าทางคนข้ามนี่คืออะไร ตอนแรกผมเข้าใจว่าเขากวน แต่พอเอาเข้าจริงๆแล้ว เขาเข้าใจว่าทางคนข้ามนี่คือทางม้าลาย หมายถึงชื่อนะ พอผมเอ่ยว่าทางคนข้ามเขาไม่รู้จัก แต่พอถามว่าทางคนข้ามเนี่ยคุณหมายถึงทางม้าลายหรือเปล่า ที่สำหรับเวลาคนข้ามเนี่ยเขาบอกใช่ อ๋อนะครับ มันทำให้ผมเข้าใจว่าเฮ้ย บางทีคนเรามันจำอะไรไม่เหมือนกันนะแต่ว่าความหมายเดียวกัน เพื่อนๆรู้ไหม มันมีแบบนี้นะครับซึ่งถามว่าผมเป็นไหมผมก็เป็นในบางเรื่อง เรียกคนละอย่างแต่ความหมายเดียวกันหมายถึงสิ่งเดียวกัน เออนะ บางทีเราก็ไม่ได้กวนนะครับหรือว่าเขาอาจจะไม่ได้กวนการที่ถามมาอย่างเงี้ยเขาไม่รู้จริงๆว่าเฮ้ยมันคืออะไรวะ ตรงนี้คือรถไฟนะ รถไฟบรรทุกสินค้า ยาวครับยาวรถรถบรรทุกสินค้า ผมคิดว่าน้ำหนักแต่ละ แต่ละโบกี้แต่ละแต่ละพ่วงแต่ละข้อเนี่ย มันอาจจะหนักสามสิบกว่าตันหรืออาจจะมากกว่านั้นนะอาจจะสี่สิบตันหรือเปล่านะแต่มันแต่มันกี่แต่มันมีกี่โบกี้ล่ะเนี่ย ฮะเพื่อนๆ <laughs> มันเหมือนงูเลยนะ เชื่อไหมว่าผมมักจะทึ่งพวกเครื่องจักรชนิดใหญ่ๆ ไม่ว่าจะเป็นรถบรรทุกหรือจะเป็นรถไฟนะ ผมทึ่งกับไอแรงที่มันใช้ลาก รถไฟเนี่ย ลากพ่วงรถไฟเนี่ยไอหัวรถไฟเนี่ยเขาเรียกอะไรหัว หัวรถจักรใช่ไหม คำนิยามมันอ่ะผมผมไม่แน่ใจนะครับ แต่เอาเถอะ นายจะเข้าไหมอยุธยาห้าห้าเก้าเก้า ถ้างั้นฉันแซงนะจ๊ะ เขาอาจจะขอเรานาน <laughs> อ่ะไม่เป็นไร ผมทึ่งในแรงของมันมากนะครับแม้กระทั่งรถหัวลาก รถรถลากจูงหัวรถเทเลอร์นี่ผมก็ยังทึ่งนะ เอ้ยบางทีพ่วงมันหนักแบบ สามสิบสี่สิบตัน อะไรเถือกนั้นนะ มันเอาแรงมาจากไหนวะ <laughs> ผมทึ่งกับ วิศวกรและความคิดของมนุษย์มากเลยว่า สามารถรังสรรค์เจ้าเครื่องจักร แรงช้างแรงม้าอะไรแบบนี้มาได้อย่างไร และแรงมันมหาศาลขนาดนี้ มันควบคุมด้วยคนเพียงคนเดียว นะ ไม่รู้สิ ผมชอบความทึ่งเหล่านี้นะ ถึงแม้ว่าจะรู้โอเคมันมัน มันมีแรงมาจากแรงระเบิดจุดระเบิดน้ำมัน ส่งกำลังเพลาชุดเกียร์ชุดคลัตช์อะไรก็ว่าไปนะโอเคนั้นผมรู้ แต่หมายความว่าผมรู้สึกในสิ่งที่ผมคิดว่า ผมไม่อยากรู้แต่ว่าผมรู้สึกทึ่งนะครับ เราไม่อยากรู้ว่ามันมีที่มาที่ไปยังไงแต่เราอยากจะรู้สึกทึ่งกับมันแค่นั้นเอง ผมชอบความรู้สึกตรงนี้นะแต่ขอไปก่อนนะ <laughs> ผมว่าผมเปิดไฟเลี้ยวตั้งแต่ปีมาโวแล้วนะครับ <laughs> ก็ไม่ค่อยมีใครให้ทางสักเท่าไหร่ซึ่งผมไม่ว่าอะไร ไม่ให้ก็ไม่เป็นไรครับไม่เอา นายไปก่อนเลยนายไม่ให้ไม่เป็นไรนะฮะ บางทีผม ต้องคำนึงด้วยว่าเอ้ยเขาไม่ให้นี่เขามีอะไรหรือเปล่า อารมณ์แบบว่าถ้า ถ้าให้เราไปแล้วอาจจะเป็นอันตรายกับเราอะไรแบบนั้นนะครับ รักสิบล้อรอสิบชั่วโมง คำนี้ผมได้ยินตั้งแต่เด็กๆแล้ว นายจะเข้าใช่ไหม อ่ะเข้าเลย และนายจะเลี้ยวใช่ไหมเพื่อนโอเคขอบใจ แบบนี้ไม่ว่าครับแบบนี้ไม่ว่าเปิดไฟเลี้ยวบอกกันก็พอ ขอให้บอกแค่นั้นนะครับ เราจะได้รู้กันและวางตัวกันถูก อย่างเช่นเมื่อสักครู่นี้นะครับ เขาบอกว่าเขาจะเลี้ยว เขาก็เปิดไฟเลี้ยวเขาไม่ได้บอกตะโกนบอกมาหรอกแต่หมายถึงว่าตัวเขา บ่งบอกว่าจะเปิดไฟเลี้ยว หรือพูดอีกนัยยะหนึ่งคือเจตนาเจตเจตนาฉันจะเลี้ยวขวานะ แล้วมาค่อยๆในลักษณะเฉียงๆมันทำให้เรารู้เป็นภาษากายกันว่าเอ้ยฉันขอตัดนะพวกฉันขอหน่อย เปิดไฟเลี้ยวมา ส่วนผมก็ตอบรับด้วยการ ชะลอรถแล้วครับ และเห็นว่าข้างหน้ามันมาเอ้ยและเห็นว่าข้างหลังมันมาเหมือนกัน มาแบบเอ่อเร็วอ่ะเพราะว่าเราไฟเขียวไงผมก็เปิดไฟฉุกเฉินเอาไว้คือ ผมจะเปิดไฟเลี้ยวขวามันก็ไม่ได้นะหรือจะเปิดไฟเลี้ยวซ้ายมันก็ไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวไอ้คนนั้นมันมาแย่ พอเขาเข้าใจว่าเราจะเลี้ยวซ้ายเพราะว่าเราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายไงผมจึงตัดสินใจเปิดไฟฉุกเฉินไปเลย นะครับ มันเป็นภาษากายที่ประเทศไทย รู้กันอยู่ว่าเอ้ยมันมันมีอะไรที่มันไม่ปกตินะอะไรแบบนั้นนะครับ รู้ไหมตรงนี้ถือว่า อ่ารู้สึกดีอีกอย่างหนึ่งนะมัน รถมันไม่ติดด้วยนะครับวันนี้นะผมไม่รู้ทำไมซึ่งปกติแล้วมันควรจะติดตามปกติของมัน แต่วันนี้มันกลับไม่ติดและมันทะลุปูโปร่งไปจนถึง อ่ากรุงทองเลยนะครับ ผมอยากจะรู้เหมือนกันว่าแอร์กรุงทองของผมเนี่ย ยังเปิดแอร์แรงอยู่ไหม แอร์กรุงทองสำหรับผมแล้วเป็นถือว่าแม่งเย็นที่สุดแล้วมั้ง ในบรรดาห้างสรรพสินค้า เท่าที่ผมเจอมานะ มันเย็นมาถึงถนนนี่ครับ โอ้วันนี้เบาแอร์นะครับวันนี้เบาแอร์ ตามปกติแล้วถ้าอากาศไม่เย็น หรือ ฝนไม่ตก แอร์เขาจะแรงมากโคตรพ่อโคตรแม่แรงนะครับ ต่อให้เขาปิดประตูก็ตาม ผมขับผ่านที่นี่เกือบทุกวันรู้ไหมเพื่อนๆมันมีอยู่แล้วนะที่สักวันหนึ่งวันใดวันหนึ่งที่ผมจะ มีโอกาสมองไปที่ประตูแอร์กรุงทองแล้ว มองไปว่ามันเย็นแบบนี้มันปิดหรือมันเปิดประตูวะตามหลักแล้วเราควรจะเข้าใจว่าเอ้ยมันเย็นแบบนี้มันทะลุออกมาเนี่ย มันต้องปิดประตูจริงไหม ใช่ แต่มีอยู่หลายวันหลายครั้งเหมือนกันที่แอร์มันเย็นมากๆและมันปิดประตูเว้ย แต่ถ้าถามว่ามันปิดเมื่อกี้หรือเปล่าผมไม่ทราบนะครับ แต่หลายครั้งที่มองไปแล้วประตูมันไม่มีใครอยู่เลยเว้ย ประตูมันไม่มีใครอยู่ <laughs> มันไม่ได้มีอะไรที่บ่งบอกสภาพแวดล้อมว่าเฮ้ยมันมันเพิ่งจะมีคนผ่านเข้าไปนะ อะไรแบบนั้นคือมองไปแล้วมันว่างนะครับ มันเลยทำให้ผมอดคิดไม่ได้ว่าแอร์มันเอาแรงอะไรมารอดวะ ต้องเรียกว่าแอร์ไหมก็ถูกแอร์นะแอร์ก็แปลว่าอากาศ อารมณ์แล้วกันลมเย็นแล้วกัน ลมเย็นมันออกมาได้ยังไงวะ มันปิดประตูไม่ใช่เหรอ ส่วนใหญ่จะเป็นพวกวันหยุด วันหยุดแบบ วันหยุดราชการอะไรแบบนั้นนะนะ ที่เขาไม่ค่อยทำมาค้าขายกันนะแต่แต่ห้างมันเปิดไง แล้วคนมันไม่ได้เข้าได้ออกบ่อยนะครับ ผมไม่ทราบหรืออาจจะอาจแบบว่าประตูมันเปิดปิดบ่อยก็ได้นะแต่ยังไงก็ตามนะครับ มันยังเย็น <laughs> ไม่ว่าจะเปิดหรือปิด เหมือนจะเย็นเท่ากัน โอ้ท่ออยู่ขวาด้วยพี่ชายเอ้ย <laughs> ตรงนี้ บอกตามตรงว่า ถ้าข้างหน้ามันมีทางโค้ง อย่างสามแยกหน้าใบหยกเนี่ยเพื่อนๆจะได้พุ่งไปเฉียวนะ มันมีทั้งคนทั้งรถมอเตอร์ไซค์นะครับที่มันพร้อมจะตัดหน้า หรือจะแหวกอะไรมาสักอย่างหนึ่ง เป็นไปได้ตามตูดรถแบบนี้ไปก่อน อย่ามาล้มหน้าโรงแรมตัวเองนะขายหน้าตายห่า ขายหน้าไม่ว่าครับแต่อย่าทำชาวบ้านเจ็บแค่นั้นแหละ แต่ควันนี่มันเหม็นจริงนะรู้ไหม รถกระบะต้องไปอ่ะไม่งั้นเลี้ยวไม่ได้บอกเลยติดยาว รถบัสคันนี้จะเลี้ยวขวานะครับเพราะฉะนั้นผมจะไปแทรกตรงกลางไม่ได้ ไม่งั้นเราจะแบนแต่แต่อยู่ไอ้ซอกตรงนั้น ซึ่งมันไม่คุ้มชีวิต และมันเป็นนิสัยระยำด้วยเราไม่ควรจะทำนะครับ เอาล่ะดูสิมีใครข้ามไหมมีน้ำนะครับมีน้ำ มอเตอร์ไซค์กับน้ำนี่มันของคู่กันจริงๆนะ เมื่อมันมาเจอกันในอุบัติเหตุมีค่อนข้างจะสูงนะครับ <laughs> หมายถึงโดยรวมนะครับโดยรวม โดยรวมแบบ เออฝนตกทุกครั้งมันจะต้องมีรถล้มนะ ในกรุงเทพนี่แหละเอา อาร์ หนึ่ง มาไว้วันนี้ อาร์ หนึ่ง มา เมื่อกี้เพื่อนๆเห็นไหม อาร์ หนึ่ง จอดอยู่ตรงนั้นนะครับผมไม่เห็น อาร์ หนึ่ง นานแล้ว อาร์ หนึ่ง อาร์ หนึ่ง อาจจะ ไม่รู้สิ <laughs> อาจจะไปพักร้อนหรือวันนี้อยากจะเอารถมาวิ่งเล่น อะไรแบบนั้นนะครับถามว่าผมมี อาร์ หนึ่ง ไหมผมมีนะผมมี แต่ไม่ใช่คันครับ เป็นชื่อ R ผมเอง R ผมชื่อหนึ่ง นั่นแหละผมเลยบอกว่าผมมี อาร์ หนึ่ง ใช่มี อาร์ หนึ่ง อยู่หนึ่งท่านนะครับ อาร์ หนึ่ง เป็น เป็นน้องของพ่อผมที่ถือว่า มีความดุที่สุดในบรรดาในบรรดา R แล้ว พ่อผมยังไม่ดุเท่า อาร์ หนึ่ง เลย <laughs> นะครับผมถูก อาร์ หนึ่ง กับ อานิดเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กๆโอเคผมจะจอดข้าง X-Max คันนี้ เดี๋ยวเราจะประเมินกันว่าเราจะจอดตรงไหน ผมคิดว่าผมจอดข้างห้าสองศูนย์คันนี้ดีกว่าเพราะว่าตรงนั้นมันมีกิ่งไม้ที่ค่อนข้างจะแห้ง และอาจจะหักพังทลายลงมาได้ทุกเมื่อ การเลือกเราจอดเอ้ยการเลือกที่จอดรถนี่ ไม่ใช่คำนึงแค่ว่าเราจอดได้นะครับเพื่อนๆเราต้องดูหลายๆอย่าง อย่างเช่นถ้าเพื่อนๆจะจอดแบบคันนี้ หรือสีขาวคันนี้ เพื่อนๆจะต้องรับความเสี่ยง ไอ้นี่จะเข็นไอ้นี่จะออกและ ถ้ามีรถผ่านเข้าหรือออก มีโอกาสที่จะโดนขีดข่วนด้วย บางคนระวังมันก็ระวังบางคนไม่ระวังมันก็ไม่ระวังนะครับ เพราะฉะนั้น ยอมรับความเสี่ยงเอานี่อย่างเช่นจอดตรงนี้นี่ยังมีโอกาสนี้ออกง่ายก็จริงนะครับแต่ โอกาสที่จะโดนชาวบ้านถูแถชน มีสูง เพราะว่ารถทุกคันเข้าออก มันจะต้องผ่านตรงนี้ถูกต้องไหมอ่าอย่างเช่นผมถ้าผมไม่ยกถ้าผมไม่พับกระจกใช่ไหมผมไม่ระวังผมขับไปผมก็ชน กระจกคันนี้ อาจจะงออาจจะบินอาจจะหักก็ได้หรือถ้าผมไม่ระวังผมอาจจะชนรถคันนี้ ป๊อกเข้าไปสมมติผมซิ่งเข้ามาปื๊ดป๊อกเข้าไป คันนี้อาจจะแฮนด์เป๋ปุ๊บแล้วไปโดนท้ายรถคันนั้น คือโดนคือโดนแฮนด์ปุ๊บใช่ไหมหันอ่ะไปโดนทะเบียนคันนั้น โอเคโชคดีก็ไม่หักอะไรครับแต่โชคร้ายก็อาจจะแตกหักก็ได้ ใช่ สมมุติผมจอดตรงนี้ สมมุตินะ ผมจอดตรงนี้ผมไม่ล็อกคอโอเคมีคนเข็น ถ้ามันเข็นสเปซสปามันก็เข็นไปจอดตรงนี้หรือตรงนี้ หรืออาจจะเข็นขวางชาวบ้าน แล้วก็มีคนผ่านไปผ่านมาคนไม่ระวังก็ชนทะเบียนผมปุ๊บหัก แตก ใช่ แล้วยิ่งเราอยู่ข้างนอกโอกาสที่จำนวนรถปริมาณเนี่ย จำนวนรถที่ผ่านตรงนี้มันจะเยอะขึ้นเป็นเงาตามตัว เพราะว่าถ้าผมจอดตรงนี้รถที่จะผ่านทางนี้จะมีแค่ตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไปจนถึงข้างใน แต่ถ้าเราจอดปากทาง ยาวไปนู่นนะครับพวกเนี้ยจะต้องผ่านออกปากทางจริงไหม ใช่ มันออกง่ายก็จริงนะครับ มันออกง่ายก็จริงแต่ก็ไม่ง่ายเสมอไปหรอก ถ้าเพื่อนๆหรือว่าท่าน ประมาณแบบไม่รักรถก็เออแบบช่างแม่งจะถูก็ถูไปอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ตามสบายเลย แต่ถ้าท่านเป็นคนรักรถ ไม่อยากให้รถเราบาดเจ็บ หรือ ลดโอกาสที่จะบาดเจ็บให้น้อยที่สุด เพื่อนๆก็ควรเลือก ที่จอดรถที่ท่านคิดว่า มันปลอดภัยที่สุดสำหรับ การตัดสินใจของเราอย่างเช่นที่ผมเลือกตรงนี้เพราะอะไร เพราะว่าหนึ่ง ท้ายผมออกนะครับท้ายผมออกสองคันนี้ตั้งคู่ นี่ง่าย ใช่ผมเหยียบเขาแค่นิดเดียวนะครับ แม้ว่าเขาจะล็อกคอก็ตาม เนี่ยใช่แค่นี้เองนะครับอย่างที่สามคือต้นไม้ตรงนี้ดูแข็งแรง และยังมีใบสีเขียวๆอยู่หมายความว่าข้างในมันดี ส่วนตรงนี้ อ้าวแป๊บหนึ่งนะ ฮัลโหลครับ ผมผมเพิ่งจะหาที่จอดรถนี่ครับยังไม่ได้จอดเลยครับ มีอะไรฝากไหมครับ ครับผม เอาอะไรไปนะครับ อ๋อสกายรูมได้ได้ครับเดี๋ยว เดี๋ยวผมจอด อะไรนะสายแลนสั้นนะครับ เดี๋ยวเสร็จพอยต์ เอาแค่ ยู เอส บี แลนไปนะครับ อ๋อได้ครับเดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่งครับผมหาที่จอดอยู่ครับโอเคครับ โอเคเมื่อสักครู่นี้ก็ มีงานเข้ามานะครับ ให้ผมเอา ตัว ยู เอส บี to LAN ไปที่ ห้อง Sky Room ชั้น สิบเจ็ด นะครับถ้าเพื่อนๆมา ใช้บริการใบหยกสกายเกี่ยวกับพวกจัดเลี้ยงอะไรแบบนี้ก็น่าจะคุ้นเคยกับชื่อนี้ดี นะ โอเค ผมจะทำการจอดรถนะครับ นี่ ผมรู้สึกว่ามีอะไรร่วงไหมไม่มีเนาะ เหตุผลหนึ่งที่ผมจอดตรงนี้เพื่อนๆคือ คืออะไรรู้อีกอีกรู้ไหม <laughs> มันเป็นกำแพงนะครับมันเป็นกำแพง กำแพงแล้วยังไงล่ะ อืมกำแพงแล้วยังไง กรณีถ้าเป็นกิ่งไม้มันหักลงมา กิ่งไม้จะพาดใส่กำแพงและเป็นลักษณะเฉียงไปทางนี้ หมายความว่าอย่างน้อยที่สุดตรงนี้จะไม่โดนทับ หรือถ้าโชคร้ายก็ทับท้ายซึ่งไม่ใช่หัวรถเรา จริงไหม มันจะฟาดมาอย่างนี้เอาสมมติมันฟาดนะมันก็ฟาดลงตรงนี้ ถ้ามันเสียหาย มูลค่าความเสียหายถ้าประเมินเป็นเงินหรือว่า จำนวนเงินที่จะต้องซ่อมแซมอะไรก็ตามเนี่ย มันน้อยกว่า ส่วนหัวรถ นี่คือเหตุผลหนึ่งหรือพูดง่ายๆคืออย่างน้อยผมมีกำแพงกันเอาไว้ อาจจะไม่ทั้งหมดแต่ก็เกือบทั้งหมดแล้วกัน อีกอย่างหนึ่งที่ผมจอดตรงนี้คือ กรณีถ้าเป็นรถที่เข้ามาจอดขวางผม ตามหลักแล้ว พวกเขามักจะเอาหัวรถหันไปทางโน้น ขี่เข้ามาจอดปุ๊บพอจอดปุ๊บเขาจะเอียงเอียงปุ๊บมันจะมีพื้นที่เว้นตรงนี้ แต่ถ้าเขาจอดตรงนี้เขามาจอดปุ๊บเอาหัวรถมาจอดตรงนี้เขาตั้งขาตั้งปุ๊บ เอียงรถปุ๊บมันทับตรงนี้บางคนระวังก็ระวังบางคนไม่ระวังก็ไม่ระวัง อย่างที่ผมบอกไปนั่นแหละครับ ใช่ ตอนนี้ฝนเริ่มตกแล้วนะ ผมจะต้อง รีบ รีบ อ๋อนาฬิกาปลุกแล้ว สิบโมงห้าสิบนาทีนะครับ รีบคลุมผ้ารถนะครับ ถือว่าผมมาเป็นอะไรที่มันโชคดีมาก เวลาจอดอย่างนี้นะผมจะไม่ได้ล็อกคอนะครับเผื่อว่ามีใครเข็นแม้ว่าผมจะไม่ได้ขวางใครก็ตาม แต่ถ้าเกิดว่าจะมีใครสักสักคันหนึ่งข้างๆเขาอยากจะออกแล้วแบบเฮ้ยฉันฉันเข็นตรงนี้ไม่ได้ฉันฉันเข็นไอ้ ZX-6R คันนี้ได้ไหม เข็น ZX-6R คันนี้ได้ไหม เขาก็ลองเข็นดูอ้าวมันไม่ล็อกคอนี่หว่าอ่าโอเคฉัน ฉันขอเข็นนะฉันจะได้ออกได้อะไรแบบนั้นนะครับสมมุติสมมุติว่า จำเป็นต้องเข็นเราจริงๆไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไร แต่เข็นนะเข็นได้แม้ว่าผมจะมีผ้าคลุมก็ตามสามารถเข็นได้นะครับ แต่ถ้าผมจอดใกล้ๆเสาตรงนั้น เสาตรงนั้นเสาตรงนี้ผมจะล็อกคอไว้นะครับเพื่อป้องกันหัวรถของผมเผื่อมีใครมาเข็นแล้วเขาไม่ระวัง หัวรถของผมจะโดนกับเหลี่ยม เหลี่ยมที่มันยื่นออกมานะครับ แต่ถ้าเป็นในลักษณะนี้ เราไม่ได้อยู่ใกล้หัวเสา เราไม่ได้อยู่ใกล้ตรงหัวเหลี่ยมนั่น สิ่งที่โดนกำแพงคืออะไรครับคือหน้ายาง หัวรถมันไม่โดน ถ้าท่านไม่ขี่มาด้วยความเร็วสัก แปดสิบแล้วอัดใส่เข้ากำแพงนะอันนั้นหัวรถมันจะโดนอยู่ แต่ว่าลำพังคนเข็นยังไงก็ไม่โดนครับ แรงแรงมนุษย์เราไม่มีทาง ที่จะไปฝืนแรงโชค โชคอัพหน้า ให้หัวรถของผมไปจูบกับกำแพงได้ไม่มีทางครับไม่มีทาง ยกเว้นท่านจะเป็นมนุษย์จอมพลังเหมือนเดอะฮักอะไรสักอย่างหนึ่ง ประมาณนี้ ตอนนี้ฝนลงเม็ดแล้วนะ ซึ่งผมยังคงพูดเปล่าเปล่าเปล่าอยู่ ผ้าคลุมรถนี้ ไม่ได้กันฝนหรือว่ากันน้ำสักร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เพียงแต่ว่ามันก็กันได้ ถ้าให้ผมพูดถึงภาพรวมแล้ว มันกันมันกันน้ำกันฝนได้สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณ หากว่าเจอฝนตก ที่มันหนักหรือว่าน้ำสาดแบบแรงๆน้ำยังคงซึมเข้าผ้าอยู่นะ ผมไม่รู้ว่านี่คือเรื่องปกติของผ้า ในลักษณะนี้หรือเปล่าแต่ว่า ยังไงก็ตามมันก็เปียกนะครับเปียกอาจจะไม่ได้เปียกแบบแฉะเป็นน้ำเยิ้มอะไรแบบนั้นนะครับแค่มันยังมีความชื้นหลุดเข้ามาความชื้นไอชื้นไอเปียกไอน้ำอะไรแบบนั้นที่มัน หลุดเข้ามา แต่ผม ไม่ได้คิดอะไรมันมากนะครับคืออยากจะเปียกก็เปียกไปเพราะโจทย์ที่ผมเอามาคุมนี่คือ กันรอย ใช่ เพื่อนๆจะสังเกตว่าผมมีผ้าสีขาวพื้นหนึ่ง ทบกันเป็นสองทบและคุมเอาไว้นั่นคือเอาไว้ซับแรงกระแทกนะครับเผื่อมีใครสักคนหนึ่งอุตริ เข็นรถมาโดนผมหรือชนผมหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ จะได้ลดความเสียหายลง ไม่มากก็น้อย เอาละไว้เจอกันใหม่นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับเพื่อนๆขับขี่ปลอดภัยด้วยระมัดระวังให้มากๆสำหรับ ฟ้าฝนที่ไม่แน่นอนเช่นนี้ไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ เห็นนกแก้วไหมอยู่นู่นนกแก้วสองตัว อยู่บนหลังคา ถ้าอยากเห็นก็ซูมเอานะมันกระพือปีกอยู่